กราบสวีดัส กราบสวีดัส สวัสดี โอ้ย มันบ่ได้แก้ของครับผม ชีวิตนี้มันแย่ ก็เลยต้องไปแก้ของครับผม โอ้ย นั่นนะผู้สาวส่ำน้อย มันไม่รื่นครับผม เพราะมันไม่ได้แก้ของครับผม โอ้ย <laughs> สวัสดีตอนค่ำแลงครับผม สวัสดียามมื้อแลงนะครับเนาะ ไม่ขอไล่มื้อไล่เว็นดีกว่า เดี๋ยวเพราะว่าผมจำไม่ได้ เดี๋ยวมันสลงครับ มันเขาเรียกว่าลืมคาวครับผมนะ มื้อนี้ก็มาออกปฏิบัติการตามหาแนวแก้ครับผม โอ้ย นั่น <laughs> มาหางูครับผม นี่ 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 เห็นละ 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 เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง นี่ครับ โอ้ย ใหญ่เทียบแล้วมาใส่หนูให้แน่ อยู่สวนหญ้าแล้วก็มันกัดขาดมุ่นวัดมุ่นอุ้ยปุ้ยอุ้ยปุ้ยปุ้ยปุ้ยพะนะ แต่ผมย่างมันเดี๋ยวก็บ่มีครับผม มันเป็นไอ้ รู้สึกจะมีแต่ขวยเก่านะครับเนาะ มันบ่ได้แก้ครับ โอ้ย วันนี้ภารกิจติดออกติด โอ้ย ออกล่าตามหาแนวแก้ไม่ได้เลยครับ โอ้ย ลิ้นพันกันครับผม มันไม่ได้แก้ของ คิดถึงแทบแย่ แนวแก้มีไหมครับ โอ้ บ่มีดอกแนวแก้มันเนาะ โอเคผมเนาะ เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา โอ้ บ่แม่นเสียเวลา ผมปกติมาหา มาตามล่าหาแนวแก้ โอ้ย บ่แม่นแนวแก้พะนะ มาหาหนูบ่ได้ บ่ได้หาหนูกะ ผมเห็นผักแว่นครับ โอ้ ผักแว่นนี่ครับผม เอาไปให้แม่ยายเต็งกินครับผม แซ่บๆ ก่อนอีแม่ผมอีกนะครับ เพราะว่าอยากกินผักแว่น ผักแว่นกินกับหยังกับแซ่บครับผม แต่ว่าถ้าจะกินกับข้าวร้อนซองครับผม เฮ้ย แม่นอยู่บ่ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ <laughs> โอเคครับผม กะขอจบภารกิจตามออกล่าตามหาแนวแก้ โอ้ แม่นตามหาหนูบ่ได้ครับผม <laughs> มันก็ถือว่าห่างงานสำหรับครับผม จะได้กะ คลิปต่อไปค่อยว่ากันใหม่นะครับนะ ผู้สาวส่ำน้อย รักผมน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ โอ้ย น้ำตาสิไหลครับผม เขาจัดจังแต่ไม่ได้สนใจเนาะ <laughs> สวัสดี สวีดัส สวัสดีจริงๆ ครับผม